บางคนเห็นพี่มาไม่เห็นสิตั้งแต่ยังไม่เกิด เวลาสอบถามเรื่องพศพอพี่โอเข้าช่องสามปีสี่สิบหลายคนบอกอุ๊ยพ่อแม่หนูยังไม่แต่งงานกันเลยค่ะ
วันนี้ฉันขับรถพาเธอมา
กินหมูกระทะไกลถึงจังหวัดสมุทรสาคร
อยู่ที่ไหน
สมุทรสาครไง
อ๋อเหรอ
<laughs> ชื่อร้านไพบูลย์หมูกระทะคือเจ้าของร้านอ่ะเขาเป็นตำนานของเป็นแบบ
อย่างนี้ป่ะ
ผู้ประกาศไม่ใช่
ตำนาน
อันนี้คนละตำ
อ๋อเหรอ
เขาเป็นตำนานของแบบผู้ประกาศข่าว
อ๋อ
ช่องสามไม่บอกดีกว่าว่าใครแต่ว่าให้ไปเห็นเอง
เอา เอา
งงไหม
งง
ไปไปกินเลยหิวแล้ว
ไปกินกันเลย
สวัสดีพี่โอ๊คก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้งสองคนค่ะ
พี่โอ๊คเป็นตำนานที่เราเห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นตำนาน
ค่ะ เป็นตำนานจริงๆเพราะว่าหนูเห็นพี่โอ๊คมาตั้งแต่เด็กๆเลย ตั้งแต่พี่โอ๊คเป็นผู้ประกาศข่าว
หนูยังเด็กๆบางคนเห็นพี่มาไม่เห็นสิตั้งแต่ยังไม่เกิด เวลาสอบถามเรื่องพศพอพี่โอเข้าช่องสามปีสี่สิบหลายคนบอกอุ๊ยพ่อแม่หนูยังไม่แต่งงานกันเลยค่ะ
แต่ว่าวันนี้อีกหนึ่งบทบาทหนึ่งของพี่โอ๊คคือแบบเจ้าของร้านหมูกระทะใช่ไหมคะ
ค่ะ อ่าเป็นนักธุรกิจหญิงท่านหนึ่งจริงๆไม่ใช่ ร้านนี้ไพบูลย์หมูกระทะมหาชัยเนาะเป็นร้านของครอบครัวแล้วบริหารงานโดยตรงคือพี่ชายแต่ถามว่าพี่โอ๊คมีมีหน้าที่อะไรทำที่ร้านแต่งตั้งตัวเองเป็นฝ่ายการตลาดและประชาสัมพันธ์
มา
ในการแต่งตั้งตัวเองก็ถือว่าเป็นหนึ่งในหนึ่งในนักธุรกิจหญิงท่านหนึ่งได้ค่ะ
โปรโมชั่นใหม่ที่เริ่มตั้งแต่วันแม่อย่างเงี้ยค่ะพี่โอ๊ค
อ่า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  ราคาปกติซึ่งปัจจุบันก็ยังมีสองร้อยสิบเก้าบาทต่อหนึ่งคนและ refill น้ำคนละสามสิบเก้าบาทเตาปิ้งย่างซีฟู้ดนี่คือฟรีเพิ่มเติมอะไรเพิ่มเติมคือกุ้งแม่น้ำจะอยู่ในตู้โดยเฉพาะน้องจะมีตู้ของน้องคือน้องจะไฮโซขึ้นนิดหนึ่งสองร้อยเก้าสิบแปดบาทจะเป็นกุ้งแม่น้ำแบบไม่ต้องแกะเองด้วยเราผ่ามาให้คุณเสร็จสรรพคุณเอาไปย่างปุ๊บสุกปุ๊บมันกุ้งมันจะเยิ้มมีมันกุ้งทุกตัวแล้วมันจะมันมันจะนัวมากเพิ่มเติมคือกุ้งแม่น้ำไม่อั้นเป็นปูสดสดเนื้อแน่นๆไม่อั้นเป็นหมึกอเมริกาตัวโตๆเป็นฝ่ามือนะจ๊ะแล้วก็จะมีเนื้อวัว
เลิศ ปัง
เพิ่มแค่จากสองร้อยสิบเก้านะจ่ายเพิ่มอีกแค่เจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นก็จะได้กินทั้งร้านไม่ใช่ว่าสองเก้าแปดแล้วให้กินเฉพาะในตู้นะจ๊ะทั้งหมดนี้ยังได้เหมือนเดิมแล้วก็เพิ่มเติมในตู้ที่ไฮโซขึ้นเป็นสองร้อยเก้าสิบแปดนั่นเองจ้ะ
ว่าน้ำจิ้มสูตรเด็ดของที่ร้านนะครับ
อ่าจะมีสุกี้เผ็ดน้ำจิ้มสุกี้เผ็ดอันนี้คือเป็นพระเอกของร้านเป็นพระเอกของร้านเราจะมีสุกี้เผ็ดแบบผู้ใหญ่กินหรือถ้าน้องๆหนูๆทานเผ็ดได้ก็อันนี้แต่ไม่ได้เผ็ดจัดจ้านมากมายนะแล้วก็จะมีสุกี้สำหรับเด็กเป็นรสชาติกลมกล่อมแล้วก็จะมีแบบหลากหลายรสชาติมากหรือจะเป็นแจ่วก็มีซีฟู้ดเนี่ยเวลาเรากินแบบซีฟู้ดเลยนะกับบรรดาเมนูซีฟู้ดของเราทั้งหลายน้ำจิ้มซีฟู้ดของเราคือเด็ดสุดของเราคือเป็นสูตรคิดเอง
อืม
คุณแม่ของพี่นี่แหละเป็นคนคิดเองทั้งหมดของในร้าน
อ๋อของในร้านทั้งหมดอะครับมีเยอะไหม
เป็นร้อยนะยิ่งเราเพิ่มเมนูพรีเมียมขึ้นมาแล้ว น่าจะร่วมร้อยรายการ เพราะเฉพาะไลน์บุฟเฟ่ตรงเนี้ยก็หลายสิบ โดยประมาณสัก สามสิบ ได้ แล้วก็ตรงนี้อีกตรงนั้นอีกแล้วก็ผักน้ำจิ้มของหวานผลไม้ตามฤดูกาลของทานเล่นของทอดเฟรนช์ฟรายเกี๊ยวกรอบ แล้วก็พวกยำสารพัดหมูมะนาวข้าวผัดเราก็มีมีหยกเราก็มีก็โดยประมาณสักประมาณร้อยรายการได้
บางคนอยากกินส้มตำอย่างเงี้ยมี
มีแล้วเด็ดมากเป็นส้มตำเป็นอะไรที่หมดก่อนเพื่อนในโซนไลน์บุฟเฟ่ที่เป็นตัวยำของเราทั้งหมดอ่าส้มตำคือเด็ดสุด แต่ก็อร่อยทุกอย่างนั่นแหละแต่ส้มตำคือสุด
ร้านอยู่ตรงไหน
ไพบูลย์หมูกระทะมหาชัยอยู่ถนนนรราชอุทิศตำบลมหาชัยอำเภอเมืองสมุทรสาครปักหมุดเลยจ้ะพิมพ์ไปเลยไพบูลย์หมูกระทะก็จะขึ้นมาแล้วคุณมาตามแมปคือมาตรงจุดมากไพบูลย์หมูกระทะมหาชัยร้านเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เลย สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาหรือ สี่โมงเย็นถึง สี่ทุ่มนั่นเองติดตามได้เพจ Facebook ไพบูลย์หมูกระทะมหาชัยค่ะ
อย่างเงี้ยแบบคนอื่นๆแบบอยากเจอพี่โอ๊คบ้างอะไรเงี้ยพี่โอ๊คอยู่ร้านทั้งวัน
จ้า ไม่ได้ค่ะหญิง ไม่ค่อยได้มา ก็มาแต่ว่ามาเนี่ยมาบ้างมาบ้างส่วนใหญ่ถ้ามาก็จะมาวันเสาร์เพราะว่าถ้าจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยพี่โอจะมีภารกิจจัดรายการตอนเช้าแต่ว่าคุณผู้ชมเนี่ยมาได้ตลอดเวลาเลย
พี่โอ๊คต้องอยู่ที่ช่องสาม เรียกว่าเป็นทุกอย่างให้ไพบูลย์หมูกระทะแล้ว
ให้เธอแล้วถูกต้องดังนั้นเชิญชวนมาได้เลยทุกท่านรับประกันความสดสะอาดและอร่อยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะพี่โอ๊ควันนี้ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะน้องๆขอบคุณค่ะ